ตอนที่แปดร้อยสิบห้าโลงศพผลึกขณะชายชรากำลังขบคิดอย่างเงียบๆต้าซานที่กำลังนอนอยู่บนแท่นไม้กลับตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนข้าเต็มใจ หวังหลินก้าวครั้งเดียวก็มาถึงข้างแท่นไม้มองต้าซานซึ่งร่างแตกละเอียดและใกล้ตายรอมร่อ บนร่างกายไม่มีรอยสักเหลืออยู่แล้วรอยสักทั้งหมดเข้าสู่ร่างกายและกลายเป็นตัวการทำให้เขาต้องตาย หวังหลินกล่าวน้ำเสียงสงบนิ่งวิชานี้จำเป็นต้องเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นและเต็มใจมุ่งมั่น ไม่มีความลังเลแม้แต่น้อยไม่เช่นนั้นมันจะล้มเหลวแน่นอน ต้าซานเผยรอยยิ้มบิดเบี้ยวและกล่าวเสียงอ่อนไม่ต้องพูดมากข้าเต็มใจ หวังหลินไม่เสียเวลาอีกคว้าตัวต้าซานและโยนเข้าไปในความว่างเปล่า พลางหายตัวออกไปไกลและส่องข้อความออกมา อย่าขัดขวางข้าเป็นเวลาสามเดือนชายชราจ้องทิศทางที่หวังหลินหายตัวไปด้วยสีหน้าซับซ้อนท้ายที่สุดเขาก็กัดฟันแน่นหันกลับมาหาทุกคนในสามเดือนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับต้าซานเราต้องโจมตีเตาหลอมหินลี้ลับและออกไปจากที่นี่ หวังหลินกลับมาพร้อมกับต้าซานตรงตำแหน่งที่เขาหลอมสมบัติและวางต้าซานลงไป จากนั้นพ่นแกนพลังดั้งเดิมออกมาล้อมรอบต้าซานเอาไว้ ท้ายที่สุดนำธงวิญญาณพันล้านดวงออกมาส่ายไปมาและมีบางอย่างหลุดออกมา ของชิ้นนี้คือภูตสวรรค์ที่หวังหลินได้รับมาในแดนสวรรค์อัศนีเมื่อมันปรากฏตัวกลับร้องคำรามและดิ้นรน หวังหลินชี้มันพลางนำแส้แห่งเวรกรรมออกมาแส้ฟาดเข้าใส่ภูตสวรรค์หลายครั้งทำให้มันส่งเสียงร้องโหยหวน ในเวลาเดียวกันหวังหลินก็นำกระเป๋าอีกใบออกมาซึ่งมีหินหยกสวรรค์อยู่เป็นจำนวนมาก นั่นยังไม่จบเขาขบคิดเล็กน้อยและนำกะโหลกออกมามากกว่าสิบหัว กะโหลกพวกนี้มีอักขระรูนอันซับซ้อนกระพริบวูบวาบมันคือกะโหลกจากเผ่าละทิ้งอมตะแห่งดาวซูซาคุ หวังหลินมองต้าซานที่กำลังถูกแกนพลังดั้งเดิมปรับแต่งพลางกล่าวสงบนิ่ง ข้าจะใช้หินหยกสวรรค์เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายเจ้า ภูตสวรรค์จะช่วยเจ้าสร้างวิญญาณขึ้นมาและกะโหลกของบรรพชนเจ้าจะช่วยเจ้าสร้างรอยสักที่สมบูรณ์แบบต้าซานข้าจะมอบโชคลาภอันยิ่งใหญ่ให้ถ้านี่ยังไม่สำเร็จเช่นนั้นเจ้าก็ขาดโชคเวลาเลื่อนผ่านไปมากกว่าสองเดือนจนวันนี้เองทุ่งราบที่หวังหลินอยู่พลันปลดปล่อยเสียงดังสนั่นจนแม้แต่สมาชิกเผ่ายังได้ยินและทั้งหมดเหาะเหินกันออกมา คนแรกที่ตอบสนองคือชายชราปัจจุบันซีโดเซียวยิ่งราวกับสองเดือนผ่านไปหลายปีเขาดูแก่ขึ้นมาโข พื้นที่ราบตรงหวังหลินเต็มไปด้วยฝุ่นผงชายสูงยี่สิบฟุตกำลังเดินอยู่ข้างในฝุ่น ทุกผีก้าวดุจสายฟ้าดังสนั่นกึกก้องไปทั่วผืนแผ่นดินชายร่างกำยำคิ้วหนาทั้งร่างเปลืองแสงสีทองเขาดูราวกับยักษ์บนร่างไม่มีรอยสักอันใดแต่ระหว่างคิ้วกลับเป็นรอยสักอันซับซ้อนหนึ่งจุด มันซับซ้อนเสียจนแค่มองดูก็ทำให้รู้สึกมึนงงได้แล้วความซับซ้อนของอักขระรูนนี้อยู่เกินกว่าจินตนาการสายตาชายร่างกำยำแฝงสติปัญญาและเดินออกมานอกฝุ่นหวังหลินเดินออกมาจากด้านหลังสีหน้าท่าทางแฝงความเหนื่อยล้า เขามองแผ่นหลังชายร่างกำยำเบื้องหน้าสายตาแฝงความเสียใจเล็กๆโชคร้ายนักท้ายที่สุดเขาก็บรรลุขั้นรูปธรรมอย่างสูงสุดเท่านั้นและไม่สามารถทะลวงสู่ขั้นส่องสวรรค์ได้ ร่างหวังหลินเคลื่อนไหวปรากฏตัวอยู่บนไหล่ของเจ้ายักษ์ตรงหน้า มันเดินตรงเข้าหาตำแหน่งเผ่าอมตะที่ถูกเลือกอยู่ข้าไม่คิดว่าการบริโภคหินหยกสวรรค์จำนวนมากนั้นไม่เพียงแต่จะช่วยฟื้นฟูร่างกาย แต่ยังช่วยให้เขาเติบโตขึ้นเป็นเท่าตัวภูสวรรค์ยิ่งเป็นส่วนสำคัญหากไม่ใช่มันคงล้มเหลวทันทีในขั้นตอนที่สองหวังหลินยืนอยู่บนไหล่และเริ่มขบคิด ระหว่างการพยายามสร้างองครักษ์เทพสำเร็จในแต่ละครั้งข้าเชื่อมภูตสวรรค์เข้าไปด้วยสงสัยว่าถ้ามีการเชื่อมต่อกันอยู่การรวมภูตสวรรค์เข้าไปด้วยจะเพิ่มโอกาสสำเร็จขึ้นหรือไม่กันขณะขบคิดอยู่ชายร่างกำยำเริ่มก้าวยาวขึ้นหนึ่งก้าวข้ามผ่านหลายร้อยฟุตและเคลื่อนไหวดุจสายลมกรรโชก นอกจากนี้กะโหลกของบรรพชนเผ่าละทิ้งอมตะถือว่าลึกลับยิ่งตอนที่หลอมพวกมันไปกลับผสานกลายเป็นรอยสักอันเดียว ห่างออกไปไกลสมาชิกเผ่าอมตะที่ถูกเลือกเหาะเหินเข้ามาจ้องชายร่างกำยำชายชราตื่นเต้นอย่างผิดปกติและรีบกล่าวต้าซานสีหน้าชายร่างกำยำกลับเย็นเยียบไม่แม้แต่จะมองชายชราเขาหยุดลงภายใต้คำสั่งของหวังหลินและสงบนิ่งไร้การเคลื่อนไหวหวังหลินกระโดดออกไปร่อนลงบนพื้นผู้มีพระคุณต้าซานเขา หวังหลินกล่าวข้าพูดไว้ก่อนว่าข้าไม่มั่นใจว่าสติเขาจะกลับคืนมาหลังจากข้าหลอมร่างกายหรือไม่ บางทีการฟื้นคืนกลับมามันขึ้นอยู่กับเวลาหวังหลินไม่ได้โกหกไม่ได้ลบสติของต้าซานออกไป เพียงแต่มันแตกกระจายและยังคงอยู่ในร่างกายเขาเท่านั้นชายชราตกตะลึงและกำลังจะเอ่ยถามต่อทว่าหวังหลินขัดจังหวะเอ่ยขึ้นมาเพราะอยู่ที่นี่มานานเกินไปแล้วไปเปิดประตูแท่นพิธีข้าจะออกไปน้ำเสียงหวังหลินไม่ยอมให้เกิดคำถามใดๆขึ้น ชายชราจ้องต้าซานก่อนจะถอนสายตาและพยักหน้าด้วยความนอบน้อม หวังหลินก้าวมาข้างหน้าและพุ่งเข้าหาทางเข้าแท่นพิธี ระหว่างทางหวังหลินก็เก็บคังคกสายฟ้าและอสูรยุงกลับไปต้าซานติดตามด้านหลังหวังหลินมา ส่วนชายชราถอนหายใจเขาและสมาชิกในเผ่าที่เหลือต่างติดตามไป เมื่อพวกเขาผ่านตึกรามบ้านช่องสตรีจำนวนมากเดินออกมาและตามมาด้วยพวกเด็กๆพวกเขารวมกลุ่มกันและมุ่งตรงเข้าหาแท่นพิธี ในไม่ช้าหวังหลินก็ปรากฏตัวด้านนอกแท่นฝ่ามือชายชราสร้างผนึกขึ้นมาโดยไม่รอให้หวังหลินออกคำสั่งต้นไม้ระหว่างคิ้วส่องประกายเจิดจ้าลอยออกมาและประทับลงบนประตู ประตูค่อยๆบานออกและเวลาถัดมามันก็เปิดออกอย่างสมบูรณ์เสียงกรีดร้องแหลมดังออกมาจากข้างในประตูเสียงแหลมคมดุจกระบี่ลอยผ่านออกมา หวังหลินตบกระเป๋านำธงม่วงสามผืนออกมาพวกมันหมุนวนรอบตัวหวังหลินก่อตัวเป็นวังวนสีม่วง เสียงกรีดร้องแหลมถูกบอเด็กขยี้ทันทีต้าซานทำลายจิตวิญญาณซะหวังหลินตะโกนร่างต้าซานส่องประกายเจิดจ้าและเดินผ่านประตูเข้าไป สายตาเยือกเย็นพุ่งเข้าไปข้างในและโยนกำปั้นที่แข็งแกร่งมากกว่าก่อนจะกลายเป็นองครักษ์เทพหลายเท่ากำปั้นสร้างคลื่นเสียงกระแทกดังกึกก้องสะท้อนไปในทางเดิน หมอกดำกระจุยกระจายข้างในทางเดินพวกมันถอยห่างราวกับถูกโยนออกไป ดวงตาหวังหลินเย็นเหยียบคราวนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็มั่นใจว่าจะออกไปได้ พลางพุ่งออกไปดุจสายฟ้าเข้าไปในประตูและลงไปบนทางเดิน สมาชิกเผ่าทั้งหมดเดินเข้าไปข้างในสายตาแต่ละคนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น หวังหลินมาถึงปลายสุดทางเดินตรงตำแหน่งที่เตาหลอมหยินลี้ลับตั้งอยู่เขาเห็นร่างเงาหญิงสาวกำลังเกาะแก่รอบต้าซานและส่งเสียงกรีดร้องไม่มีหยุดต้าซานใบหน้านิ่งเขาคือองครักษ์เทพนั่นหมายความว่าวิญญาณดั้งเดิมแตกสลายไปและผสานกับร่างกายไปแล้ว ดังนั้นเสียงกรีดร้องจึงไม่มีผลกระทบสำหรับเขาแม้เสียงกรีดร้องจะทำอันตรายร่างกายได้ แต่ด้วยความแข็งแกร่งทางกายที่มีอยู่ตอนนี้มันจึงไม่ส่งผลอะไร ส่วนหวังหลินมีเกราะหนังเทพโบราณคุ้มครองวิญญาณดั้งเดิมเอาไว้อยู่เมื่อเสียงนั้นเข้าสัมผัสเกราะหนัง มันจึงแตกสลายไปทันที ร่างเงาสตรีสาวที่ล้อมรอบต้าซานพลางเห็นหวังหลินและเลิกราต้าซานทันที มันพุ่งเข้าหาหวังหลินพร้อมเสียงครวญครางราวกับต้องการฉีกกระชากหวังหลินออกเป็นชิ้นๆหวังหลินเยาะเย้ยฝ่ามือสร้างผนึกธงสามผืนล้อมรอบตัวเขาพลางลอยออกไปอย่างรวดเร็ว ก่อเกิดเป็นวังวนควันสีม่วงเผชิญหน้ากับคลื่นเสียงในเวลาเดียวกันหวังหลินก้าวหนึ่งครั้งมาถึงเตาหลอมหยินลี้ลับทันที ต้าซานมาถึงพร้อมๆกันเนื่องจากความคิดเชื่อมต่อกับหวังหลินจากนั้นโยนกำปั้นเข้าใส่เตาหลอมหยินลี้ลับต้าซานปลดปล่อยกำปั้นที่ทรงพลังที่สุดตั้งแต่กลายเป็นองครักษ์เทพ แม้จะกลายเป็นองครักษ์เทพไปแล้วแต่สัญชาตญาณบางส่วนยังคงอยู่ความเกลียดชังที่มีไต่เตาหลอมหยินลี้ลับมานานหลายพันหลายหมื่นปีส่งออกผ่านหมัดไป รอยสักซับซ้อนตรงระหว่างคิ้วกำลังกระพริบวูบวาบราวกับมีชีวิต มันลอยออกมาเข้าไปในกำปั้นของต้าซานทั้งยังสร้างความผันผวนอีกเสียงดังปังสนั่นจนก้อนกรวดตกลงพื้นราวกับแท่นพิธีกำลังล่มสลาย เตาหลอมหยินลี้ลับเกิดเสียงแตกร้าวและรอยร้าวปรากฏขึ้นมาคล้ายใยแมงมุม ขณะนั้นร่างเงาสตรีสาวที่ถูกธงสามผืนล้อมเอาไว้พลันกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง มันพุ่งเข้ามาเพื่อพยายามหยุดต้าซานหลังต้าซานส่งกำปั้นแรกออกไปเขาก็ยกหมัดขึ้นและโยนอีกกำปั้นใส่เข้าไปโดยไม่ลังเล เสียงดังสนั่นสั่นสะท้านและเตาหลอมหยินลี้ลับเตแกสลายกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยนับไม่ถ้วนควันสีดำโผล่ออกมาจากชิ้นส่วนเหล่านั้นแต่ควันสีดำเชื่อมต่อกันอย่างรวดเร็ว และหายเข้าไปในค่ายกลเล็กๆราวกับถูกดูดเข้าไป ควันสีดำหายไปพร้อมกับร่างเงาหญิงสาวหวังหลินก้าวเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายโดยไม่ลังเลและตะโกนออกมาชวีลี่กัวเจ้าจะไม่กลับจริงๆหรือ สมาชิกเผ่าอมตะที่ถูกเลือกคนหนึ่งตัวสั่นควัดสีดำโผล่ออกมาจากระหว่างคิ้วเปลี่ยนกลายเป็นชวีลี่กัว มันขบคิดถึงรสชาติในลำคอและเหาะเหินไปหาหวังหลิน หลังจากนั้นทั้งหวังหลินและต้าซานก็ก้าวออกไปหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย รอบด้านเงียบสนิทและฝุ่นหินจำนวนมากตกหล่นลงมาชัดเจนแล้วว่าแท่นพิธีแห่งนี้สามารถแตกสลายได้ทุกขณะ บรรพชนเผ่าอมตะที่ถูกเลือกมองสมาชิกรอบด้านก่อนจะยกเท้าขึ้นและหายตัวเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้าย หลังจากเขาแล้วสมาชิกคนอื่นๆก็เดินเข้าไปในค่ายกลทีละคน พวกเขากำลังออกไปจากสถานที่ที่อาศัยอยู่และปกป้องมาตลอดชั่วอายุคนในความมิดมิดของอสูรเนื้อมีค่ายกลยักษ์อยู่แห่งหนึ่งค่ายกลนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากโลหิตสีแดงเข้มขณะที่ลอยตัวอยู่ในความว่างเปล่าควันสีดำระเบิดออกมาจากค่ายกลและเข้าไปในโลงศพผลึกตรงใจกลาง ในโลงศพมีร่างอยู่หนึ่งร่างเป็นบุรุษหน้าตาหล่อเหลาอายุราวๆยี่สิบปี เขากำลังนอนอยู่ข้างในราวกับกำลังหลับไหล ควันสีดำโผล่ออกมาจากค่ายกลเข้าไปในโลงศพและถูกชายชราดูดซับเอาไว้ มีคนผู้หนึ่งนั่งขัดสมาธิในความว่างเปล่าข้างๆกับโลงศพ เขาสวมชุดคลุมสีดำห่อหุ้มรอบตัวทั้งร่างเอาไว้จนไม่เห็นแม้แต่หัวดวงตาหลับสนิทพลางบ่มเพาะไปด้วย ราวกับเขาอยู่ที่นี่มาตลอดเพื่อปกป้องโลงศพผลึกในค่ายกล ขณะนั้นชายชุดดำพลันลืมตาขึ้นมามองออกไปไกลและพึมพำเขามาจริงๆน่าเสียดายที่ข้าไม่แข็งแกร่งพอจะทำลายค่ายกลไม่เช่นนั้นคงไม่ต้องกังวลนัก ดวงตาส่องสว่างขึ้นมาลำแสงสีดำหนึ่งสายออกมาจากร่างกายร่อนลงออกห่างไปหนึ่งร้อยฟุตกลายเป็นมนุษย์อีกคน ร่างนั้นค่อยๆควบแน่นและกลายเป็นร่างอวตารที่มีลักษณะแบบเดียวกับชายชุดดำ ร่างอวตารลืมตาขึ้นมาโบกแขนปรากฏชุดคลุมสีฟ้าขึ้นเคลื่อนร่างแผ่วเบาก่อนจะพุ่งออกไปไกล ชายชุดดำไม่หยุดเพียงแค่นั้นและร่ายวิชาต่อเนื่องถัดมามีร่างอวตารอีกหลายร่างปรากฏขึ้น เมื่อรวมกับร่างแรกไปแล้วมีอยู่ทั้งหมดห้าคนพุ่งออกไปไกล ห่างชายชุดดำออกไปหมื่นลี้มีแสงกระพริบสีสันและก่อเกิดวังวนยักษ์ขึ้นมา หวังหลินเดินออกมาจากข้างในวังวนชวีลี่กัวลอยอยู่รอบหวังหลินราวกับภูตผี ต้าซานเดินออกมาจากวังวนหลังจากหวังหลินวินาทีถัดมาสมาชิกเผ่าอมตะที่ถูกเลือกก็ปรากฏจากข้างในวังวน หวังหลินไพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและพุ่งไปข้างหน้าด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ทว่าดวงตาหรี่แคบอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นคนผู้หนึ่งเหาะออกมา เขาคือคนที่สวมชุดสีฟ้าและเป็นร่างอวตาร เช่นนั้นการที่ข้าฆ่าเขาก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่ร่างอวตารเท่านั้น เมื่อหวังหลินเห็นชายชุดฟ้าจึงเข้าใจได้ทันทีเพียงแค่คิดคำนึงต้าซานก็พุ่งโยนกำปั้นเข้าใส่ชายชุดฟ้า สีหน้าท่าทางของชายชุดฟ้าเปลี่ยนเป็นมืดมนฝ่ามือสร้างผนึกกระพริบแสงปรากฏหอกหนึ่งแล่งชี้นิ้วออกส่งหอกเล่มนั้นพุ่งเข้าหาต้าซานขณะนั้นร่างอวตารอีกสี่ร่างพุ่งเข้ามาราวกับลำแสงหวังหลินกระพริบตาแฝงจิตสังหารและพุ่งออกไป ฝ่ามือขยับเคลื่อนไหวชัดนำรอยสักกระดูกอสูรให้ลอยออกมา ชุดเต่าร่วงโรยของนายท่านร่างอวตารแทบอุทานออกมาพร้อมกับตอนที่เห็นรอยสักกระดูกอสูร สายตาแต่ละคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่เชื่อขณะนั้นแม้แต่สายตาของชายชุดดำที่นั่งห่างออกไปไกลหมื่นลี้ยังส่องประกายเจิดจ้าตอนที่แปดร้อยสิบหกกระดูกชุดเต่าร่วงโรยปลดปล่อยแสงกระพริบและปรากฏกลิ่นอายจิตสังหารหนาแน่นขึ้นทันใด ร่างอวตารต่อสู้กับต้าซานพลันถอยร่นไปจนถึงตำแหน่งที่อวตารอีกสี่คนอยู่ฝ่ามือแต่ละข้างเริ่มสร้างผนึกและพวกมันร่ายบทสวดอันซับซ้อนขณะที่แพร่กระจายจิตสังหารออกมาม่านแสงหนึ่งชั้นปรากฏขึ้นรอบๆร่างอวตารสามคน ม่านเปลี่ยนเป็นสีเทาและกลายเป็นหินในทันทีหลังม่านแสงเปลี่ยนกลายเป็นหินอย่างสมบูรณ์มันก็เกิดรอยร้าวขึ้นก่อนจะแตกสลาย สีหน้าร่างอวตารทั้งห้าคนซีดขาวเล็กน้อยแต่แววตาหวาดกลัวรุนแรงยิ่งกว่าพวกมันล่าถอยออกไปไกลโดยไม่มีอาการลังเลใดๆหวังหลินก้าวไปข้างหน้าดวงตาส่องสว่างพลันหายวับและปรากฏตัวข้างๆร่างอวตารหนึ่งร่าง จากนั้นอ้าปากและพ่นลำแสงสีทองออกมาหนึ่งสาย ตราประทับขนาดสามนิ้วอยู่ในลำแสงสีทองทว่าหลังจากปรากฏตัวขึ้นมามันก็ขยายตัวออกเป็นร้อยฟุตกระแทกเข้าใส่ร่างโคลนตรงหน้า กลิ่นอายของตราประทับร้อยฟุตนี้น่าตื่นตะลึงยิ่งจนถึงจุดที่เกือบจะกลายเป็นรูปร่างได้แล้ว ใบหน้าร่างอวตารซีดเผือดพลังทั้งหมดในร่างมันถูกผนึกณจังหวะที่ตราประทับตกลงมา ทั้งยังเกิดความรู้สึกว่ามันกำลังเผชิญหน้ากับอำนาจสวรรค์ด้วย พริบตาเดียวตราประทับก็ตกลงใส่เสียงดังปังร่างโคลนกรีดร้องโหยหวนก่อนที่ร่างจะแตกสลาย ทว่าขณะที่วิญญาณดั้งเดิมกำลังหนีไป ตราประทับร้อยฟุตเปลี่ยนจากแสงสลัวกลายเป็นแพรวพราวพริบตาเดียวแสงสีทองของมันก็ปกคลุมพื้นที่หนึ่งหมื่นฟุต ราวกับตราประทับกลายเป็นดวงอาทิตย์เสียงกรีดร้องโหยหวนออกมาจากในวิญญาณดั้งเดิมวิญญาณถูกแสงสีทองแทงเข้าใส่จนสร้างผนึกหลายชิ้นทำให้มันหนีไปไม่ได้ราวกับกำลังถูกตราประทับดูดซับ ร่างอวตารที่เหลืออีกสี่คนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลต่างก็ตกใจและกำลังจะถอยร่นต่อเนื่อง หวังหลินคว้าตราประทับและไล่ตามพวกมันไปใกล้ๆอีกสี่ร่างรีบหนีแต่วินาทีถัดมาหวังหลินก็หยุดและเผยรอยยิ้มเย้ยหอยัน มันต้องการล่อข้าออกห่างหวังหลินเลิกไล่ตามและนั่งลงในความว่างเปล่าต้าซานเข้ามาระวังภัยให้ขณะที่หวังหลินใช้สัมผัสวิญญาณแพร่กระจายออกไป ไม่กี่ลมหายใจถัดมาหวังหลินก็ลืมตาขึ้นและพุ่งตรงเข้าไปในทิศทางหนึ่ง ร่างอวตารที่กำลังหลบหนีทั้งสี่คนพลันเปลี่ยนทิศทางและพุ่งเข้าหาหวังหลิน คนที่เร็วที่สุดอยู่ในระยะหมื่นฟุตของหวังหลินมันเผยสายตามุ่งมั่น จากนั้นเผาวิญญาณและเลือดเนื้อของตัวเองทำให้ระดับบ่มเพาะและความเร็วเพิ่มขึ้นหลายเท่า พริบตาเดียวมันก็อยู่ใกล้ระยะหวังหลินหนึ่งร้อยฟุตและระเบิดร่าง พลังของเซียนขั้นรูปธรรมอย่างสูงสุดนับว่ารุนแรงเกินไปพลังทำลายเริ่มแพร่กระจายและกวาดเข้าหาหวังหลิน ในจังหวะวิกฤตนี้หวังหลินลืมตาขึ้นมาและรีบถอย ตบกระเป๋านำธงเล็กๆสามผืนขึ้นมาก่อนจะให้มันหมุนวงกลมรอบตัว ในเวลาเดียวกันหวังหลินก็เอาม่านขุนเขาและสายน้ำออกมาด้วย เพียงสะบัดครั้งเดียวรอบด้านเปลี่ยนแปลงเป็นภาพวาดขุนเขาและสายน้ำยามที่เกิดการระเบิดขึ้นพลังที่กระทบเข้ามาทำให้ภาพวาดบิดเบือนแม้พลังจำนวนมากจะถูกลบล้างออกไปแต่ยังมีบางส่วนเข้าไปในภาพวาด อย่างไรนี่มันก็เป็นเพียงฉบับสำเนาและไม่ใช่ภาพวาดขุนเขาและสายน้ำของจริง วงวนสีม่วงที่เปิดขึ้นจากธงสามผืนได้ป้องกันพลังบางส่วนไว้ได้ พลังทำลายล้างมุ่งเข้าสู่ร่างหวังหลินและพุ่งเข้าหาวิญญาณดั้งเดิมโดยตรง หวังหลินรีบถอยและใบหน้าซีดเผือดแต่จิตสังหารกระพริบวูบวาบโชคดีที่ข้ามีเกราะหนังเทพโบราณไม่เช่นนั้นถ้าข้าไม่ตายจากแรงระเบิดก็คงได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะที่ร่างอวตารอีกสามคนกำลังเข้ามาใกล้พวกมันทั้งหมดเผยสายตาดุดันและเผยกลิ่นอายเตรียมระเบิดตัวเองออกมาพุ่งเข้าใส่หวังหลิน พวกมันไม่ยอมหยุดจนกว่าจะฆ่าหวังหลินได้ แววตาหวังหลินเปลี่ยนเป็นเย็นชาเขาไม่เคยปล่อยให้เหตุการณ์เดิมเกิดขึ้นซ้ำสองแทนที่จะล่าถอยแต่กลับพุ่งออกไปและชี้ด้วยมือขวาชุดเต่าร่วงโรยลอยออกไปปลดปล่อยจิตสังหารเข้มข้น ฝ่าเท้าร่างอวตารคนหนึ่งพลันเปลี่ยนเป็นหินทันทีร่างหวังหลินเคลื่อนไหวดุจสายฟ้าและปรากฏตัวเบื้องหน้าร่างอวตารที่กำลังเปลี่ยนเป็นหิน ดัชนีปรับเป็นกระบี่ชี้เข้าใส่ระหว่างคิ้วของร่างอวตารตรงหน้าทำให้มันแตกสลายกลายเป็นเศษหินชิ้นเล็กชิ้นน้อยขณะที่คนที่เหลืออีกสองคนกำลังเข้ามาใกล้กลิ่นอายแต่ละคนพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดเตรียมพร้อมระเบิดตัวเองในช่วงเวลาวิกฤตหวังหลินสงบนิ่งเยือกเย็นยกแขนขวาขึ้นใช้วิชายับยั้งทำให้หนึ่งในนั้นชะงักไป จังหวะนี้ต้าซานพุ่งตัวออกมาคว้าร่างอวตารคนหนึ่งลอยออกไปไกล ร่างนั้นระเบิดเสียงดังปังส่งผลกระทบตีเข้าใส่ร่างต้าซานใบหน้าเขาซีดเผือด ร่างกายสั่นเทาแต่ก็สามารถรับมือได้แม้หวังหลินจะทำลายพวกมันสองคนในครั้งเดียวแต่ร่างอวตารสุดท้ายระเบิดขึ้นมาเนื่องจากเกิดแรงก่อตัวขึ้น มันได้สร้างพายุรุนแรงกระหน่ำตรงเข้าใส่หวังหลินชั่วขณะนั้นประทับตราผนึกเทพขยายตัวออกถึงพันฟุตเบื้องหน้าหวังหลิน มันไม่ได้ขยายแนวนอนแต่เป็นขยายตั้งตรงดุจโล่สูงพันฟุตอยู่ด้านหน้าหวังหลิน แรงระเบิดส่งเสียงดังสนั่นกึกก้องตีเข้าใส่ตราประทับด้วยพลังเหนือจินตนาการ หวังหลินล่าถอยมากกว่าสามสิบเก้าก่อนจะหยุดตัวลงแววตาปลดปล่อยจิตสังหารจนถึงขีดสุด หลังพลังทำลายล้างผ่านไปหวังหลินพุ่งเข้าไปในความว่างเปล่าดุจอุกกาบาตด้วยจิตสังหารมหึมา ต้าซานติดตามไปอย่างใกล้ชิดด้านหลังชุดเต่าร่วงโรยลอยอยู่เหนือหวังหลินส่วนด้านล่างเป็นประทับตราผนึกเทพใช้วิญญาณดั้งเดิมที่ถูกขังไว้ข้างในตราประทับเป็นเครื่องนำทาง หวังหลินเดินทางข้ามผ่านระยะหมื่นลี้ในพริบตาในที่สุดหวังหลินก็เห็นค่ายกลยักษ์และโลงศพผลึกพลันหวังหลินปลดปล่อยจิตสังหารรุนแรง เขายังเห็นชายชุดดำอยู่ด้วยอีกฝ่ายใบหน้ามืดมัวและซ่อนอาการตกใจไว้ เดิมทีที่นี่ไม่มีสายลมแต่เมื่อประทับตราผนึกเทพขนาดพันฟุตพุ่งเข้ามากลับเกิดสายลมกันโชกขนาดใหญ่ สายลมทำให้เสื้อคลุมใหญ่ของชายชุดดำพัดกระพือ รูม่านตาหวังหลินหรี่แคบพลางเห็นกระดูกสีขาวภายใต้ชุดคลุมดำได้อย่างชัดเจน นอกจากศีรษะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ผ้าคลุมดำนั้นคือกระดูก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ